สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมานวดคลายบริเวณน่องที่ปวดตึงนะคะ แล้วก็ ลดอาการปวดเส้นเอ็นร้อยหวาย แล้วก็ส้นเท้าของเราด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ จะใช้นิ้วโป้งนะคะ กดไปตามเส้นก่อนนะคะ
ในการดูแลตนของเรา
คลายความตึงก่อนนะคะ
เราต้องข่มใจไม่ให้เกิดความทุกข์ใดๆ
จุดแรกก็เป็นเส้น ชิดกระดูกด้านในนะคะ
เพื่อเรารู้สึกด้วยตัวจริงเมื่อชั่วเมื่อโกรธ เราต้องฝืนต้องห้ามความคิดและความรู้สึกทุกอย่างที่รู้สึกว่า
แล้วก็ มาจุด เส้นตรงกลางน่องค่ะ ลงไปยังเส้นเอ็นร้อยหวาย
อันตราย
แล้วก็ส้นเท้านะคะ
เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีและความถูกต้องและเป็นธรรม
นวดไปเลยนะคะ 3-5 นาทีค่ะ
ถ้าเราร่วมมือทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆ
เพื่อลดอาการแข็ง ก็ตึงนะคะ
ให้ผลของความดีบังเกิด
บรรเทาปวด
มากขึ้น ก็จะช่วยค้ำจุน
น่องที่ตึงแล้วก็ปวด
สิ่ง ไว้ไม่ให้สูญหายไป
เอ็นร้อยหวาย แล้วก็ปวดส้นเท้านะคะ
และจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้นได้เป็นลำดับ พระพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ยาหม่องนะทา แล้วก็ลูบไปตามเส้นนะคะ
บรมนาถบพิตร
เพื่อลดอาการปวดตึง
ที่ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิทยุประชาชน
เพราะว่าเส้นตรงน่องนะคะเขาก็จะเชื่อมโยงไปยังเส้นเอ็นร้อยหวาย
ทั่วประเทศ ครั้งที่
แล้วก็ลงไปยังส้นเท้านะคะ
12 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เวลาที่เราเดินเยอะๆเล่นกีฬาหรือว่าวิ่งเยอะๆค่ะ
วันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2563
ตรงน่องเราก็จะแข็งตึงเนาะ แล้วก็ทำให้อาจจะปวด
สถานีวิทยุกระจาย
เอ็นร้อยหวาย แล้วก็อาจจะเจ็บส้นเท้าได้ด้วยค่ะ
เสีย 445 กระจายเสียงจาก
เราก็จะมานวด
จังหวัดนครราชสีมา
เพื่อคลายบรรเทาความปวด
ในระบบ FM ด้วยความถี่ 990 กิโลเฮิรตซ์ สัญญาณ
กดลงไปเลยนะคะ ตรงเส้นเอ็นร้อยหวาย
4
แล้วก็ส้นเท้า ใครปวดส้นเท้าอยู่ก็เน้นไปเลยนะคะ จากนั้นก็ นวดฝ่าเท้าร่วมด้วยนะคะ บรรเทาความปวด แล้วก็เน้นที่บริเวณส้นเท้านะคะ ถ้าใครที่มีอาการปวดส้นเท้า เอ็นร้อยหวาย นวดไปเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการนวด ลดคลายความปวดตึงบริเวณน่องนะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้ปวดเส้นเอ็นร้อยหวาย แล้วก็ปวดส้นเท้านะคะ ใครที่มีอาการอยู่ก็ไปฝึกทำดูค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางอยู่นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ